สวัสดีพวกเธอวันนี้จะมีทริปไม่มาลงที่เราไปเที่ยวกันนั่นก็คือเดินทางกันวันที่ยี่สิบห้าตอนเย็นนะเลิกงานก็ไปกันเลยทริปนี้เป็นทริปที่ fail จากเชียงใหม่นะพวกเธอพวกฉันเนี่ยจองที่พักที่เชียงดาวที่แม่แตงไว้แต่ว่ามันเป็นช่วงน้ำท่วมนะก็ไม่ได้คาดคิดเลย ก็ไปนอนกันที่โรงแรมที่ตรงข้าม อ่าดอนเมืองนะอันนี้เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบหกนะคือเธอฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นทริปที่ไม่ได้จองรถไม่ได้จองห้องพักสักห้องนึงเลยคือไปกันแบบ อ๋อได้หยุดแล้วก็ไปไปไหนก็ไปเนี่ยสรุปแล้วก็คือเลี้ยวว่าจากเชียงใหม่นะเครื่องบินเลี้ยวว่าจากเชียงใหม่มาเขาใหญ่ เขาใหญ่เป็นที่ที่สองที่ฉันชอบนะนอกจากเชียงใหม่นอกจากภาคเหนือแล้วเนี่ยอันนี้เป็นคาเฟ่แรกที่เรามากันคือโอเลียคาเฟ่นะเป็นคาเฟ่ที่เราเรียกกันว่าคาเฟ่ตากผ้าที่เขาใหญ่นะ อยู่หรือว่าจะจำไม่ผิดมันอยู่ตรง ก่อนถึงอุทยานเขาใหญ่เลี้ยวขวามาถ้าเรามาจากจากเส้นธนารัตน์นะเลี้ยวขวาเข้ามานะทีนี้ลาเต้อร่อยมากเค้กมะพร้าวก็ดีหวานกำลังดี แต่ว่าคือในร้านมันก็มี คนนั่งถ่ายรูปกันเยอะนะก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในร้านเยอะนะก็เลยออกมาถ่ายข้างนอกซึ่งข้างนอกเนี่ยเจ้าของคาเฟ่เขามีลูกชายน่าจากที่เข้าไปดูในต่อๆของเขานะ เขาก็จะทำมุมไว้ให้ลูกเขาเล่นแบบปั่นจักรยานมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออด้านล่างจะเป็นมุมถ่ายรูปอ่า ห้องที่เราทำคอนเทนต์พวกคาเฟ่ตากผ้าพวก ติ๊กต็อกเกอร์ที่เข้าไปทำคอนเทนต์ได้เนาะแต่ว่าเรามัน มือสมัครเล่นบันทึกวิดีโอไว้แบบเออเป็นความทรงจำของเราเฉยๆนะก็ทำสนุกสนุก อันนี้บรรยากาศข้างนอกก็จะบอกว่าถ้าได้ไป feel แบบช่วงหน้าหนาวพฤศจิกาธันวาเนี่ยที่นี่มันจะบรรยากาศดีมากแบบ เคยไปช่วงหน้าหนาวนะเธอมันไม่มันแบบลมเย็นมาก แต่ปีนี้มันพอดีช่วงหน้าหนาวเรามีอ่าธุระนะก็เลยไม่ได้ไปกันก็เลยไปก่อน เอ่อสำหรับที่นี่ อ่าน้ำกับขนมเนี่ยไม่แพงเลยสั่งน้ำสองแก้วนะขนมหนึ่งชิ้นก็ ไม่ คือถือว่าราคาปกติอะเออเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็รสชาติดีด้วยประทับใจมากเนี่ย ข้างนอกมีมุมถ่ายรูปเยอะนะ คาเฟ่เขาน่ารักมาก จะบอกเลยว่าใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากอันนี้คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะคุณปั๊กยูเอค่ะ อ่า ก็สลับกันถ่ายไปมา เป็นเป็น driver แล้วก็เป็นตากล้องแล้วก็เป็น <laughs> เป็นนางแบบ เอาความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันนะพวกเธอเธอเข้าใจฉันไหม บางคนอาจจะมีความสุขกับการการเรียนฉันก็ฉันรู้สึกว่าฉันพอแล้วเศร้าฉัน ฉันเจอทางที่ฉันชอบก็ทางใครทางมันเนาะไม่ก้าวก่ายกันใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแค่เราทำสิ่งที่ไม่เดือดร้อนใครก็โอเค อ่าสิ่งนี้ฉันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เดือดเดือดร้อนใครเนาะฉันก็ เอ่อสื่อความสุขของตัวเองทำงานแล้วก็วันหยุดก็ไปเที่ยว เวของแต่ละคนไม่เหมือนกันพวกเธอเนาะไม่เปรียบเทียบกันโอเค อ่า คือทริปเนี่ยเป็นทริปที่แบบ เอาจริงๆนะเราอะวางแผนเราจะไปเชียงใหม่กัน ยี่สิบหกถึงสามสิบฉันจองที่พักที่เชียงดาวที่แม่แตงไว้แล้วนะคือเป็นที่พักที่แบบ เอาเป็นว่าเป็นที่พักที่ถ้าพูดถึงเชียงดาวแม่แตงอะที่นี่เป็นที่แบบ หนึ่งในหนึ่งในสามหนึ่งในห้าฉันพูดได้เลยแล้วก็โดนเท โดนเทค่ะห้องที่พักไปนะไม่ได้คืนเลยเธอสองคืน พอราคาก็คือ น้ำตาไหลนะ ที่ว่าเสียไปแต่ว่า มันมีวันหยุดอยู่แล้วห้าวันเธอจะให้ฉันทิ้ง ทิ้งวันหยุดที่ฉันเฝ้ารอคอยทำงานแต่ละรอบแต่ละรอบเพื่อจะทิ้งห้าวันนี้เหรอฉันทำใจไม่ได้ เออเนี่ยแล้วก็วันนี้เราเราเช้ากันนะเป็นก็ไทยเลยนะคะ ผู้น่ารักของเรากว่าเราจะหารถได้พวกเธอมันเต็มหมด ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมรถมันถึงเต็มเธอฉันก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมรถของรายได้บริษัทมันเต็มก็ไม่ได้เทศกาลนะตอนที่ไปมันก็เป็นวันธรรมดาเอง ไม่ต้องแปลกใจนะที่ที่ อาจจะมีที่สั้นๆกันสักนิดนึง อืมจะชมเธอ โอเคเดี๋ยวจะมี อี พี อี พี ต่อไปมาให้ชมกันนะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย